ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านใต้ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง มื้อนี้มาหาพ่อใหญ่หำเด้อพี่น้อง 10 โมงหน่อยๆ พอดี พอดี จะได้ไปแล้ว เริ่มปล่อยแล้ว ตามเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิไปทางใด ตัวนี้มันอ้วนจ้ำม่ำเลยอะพี่น้องเอ้ย <coughs> อ้วนอุบๆ อะ ตัวเถิกอีกต่างหาก มื้อนี้ก็ลมอยู่พี่น้องเอ้ย ลมประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์ 40 เปอร์เซ็นต์ อากาศก็เริ่มสิเย็นๆ ลงอีก เพราะงั้นสองสามมื้อคือจั่งว่าฮ้อนขึ้นอุ่นขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มลงมาอีกแล้ว ใช่ ความแห้งความแล้งนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอากาศเปลี่ยนไปเบิด ธรรมชาติก็เปลี่ยน ตัวนี้ก็สิออกใหม่ละมั้ง ออกใหม่อีกแน่ๆ นอน ประมาณอาทิตย์หนึ่ง บ้านใดก็จ่มคือกันหมดพี่น้อง บ่มีหญ้า หม่องเลี้ยงก็พอมีอยู่ ทางบ้านตูมก็ได้ แต่ว่าหญ้าก็บ่ค่อยมีคือกัน ทางนี้ก็จ่มบ่มีหญ้า ลงทามมันก็คักวัดดวงเอา กันว่าขึ้นโคกก็ยังพอสิมีหญ้าอยู่ มันซ่อนอยู่นำตอเฟือง พอสิได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่าลงทามติ รอก่อนเด้อ เจ้าของบ่ทันได้พร้อม ฮองท้องไปก่อนอยู่ในคอกนั่นล่ะ หากินหยังก็กินโลด <coughs> พอบ่สบายท้อง บักแวก็ได้พี่น้องเอ้ย ตัวแวก็ได้ โอ้ มันสิออกหม่องใด มันสิออกไป ออกไปบ่ หม่องใดหม่องออก คือว่าสิบ่มี โอ้ย ข้างหน้ามันก็ปล่อยขึ้น กำลังปล่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นโคก มาคือตัวนี้แหละ ตัวเถิกน้อย โอ้ย เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเป็นหมู่คือสิคักพี่น้อง เป็นหมู่เป็นพวก งามคักว่ะ อันออกใหม่เป็นตัวแม่ มันเอาไปเลี้ยงนี่คือสิบ่กล้าขายดอกนี่ ตายคากันหมดละ เอ้ย อ้วนหายอ้วนขาด เป็นตาฮักอีกต่างหาก ไปเลย เออ แม่น เย้ย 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 ทั้งใหญ่ทั้งกวนพี่น้องเอ้ย นี่ก็เตาถ่าน ที่บ้านเมืองใต้เป็นเผาสองแบบ อันนี้เผาทั่วไป เผาอีกอย่างหนึ่ง เผาในถัง ถังน้ำมัน เอ้ย เร็ว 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 ไปเร็ว มักแวดีนัก โอ้ สุดหล่อใหญ่ก็ยังอยู่เว้ย แน่ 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 อุ้ย คือสิแซ่บ ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง ใหญ่แล้ว ไป เอิ้นกันแซวๆ ฮอดหม่องนี้เราก็แยกย้ายกันแล้วพี่น้อง แบ่งกันคนละทางแล้ว โอ้ย ทางพ่อใหญ่หำ ทางนี้มันว่าสิแม่นกับพ่อใหญ่เอ็ง ขึ้นไปนี่ อันนี้ขึ้นโคก นั่นตามส่งพ่อใหญ่หำแล้ว มื้อนี้ก็สิตามส่งทั้งโคก หน่วยผักอีหุ่มพี่น้องเอ้ย ยาวหายยาวขาด แต่ว่าพันธุ์ใดวะ ตาย ว่ามันคาศอกก็บ่แม่น เลยศอกอีก โอ้ ไปนำพ่อใหญ่เอ็งพี่น้อง คือสิรอหมู่อยู่ ลงทามเนี่ย คอกนี้ลงทาม มีสามคอกพี่น้อง พ่อใหญ่เอ็งมารวมอีกเป็นสี่ พอมีหมู่ปากหมู่คุย ส่วนมากคนเลี้ยงงัว พวกเลี้ยงงัวสิเลี้ยงกลุ่มไผกลุ่มมัน คันมันบ่เคยไปนำกัน มันก็บ่ไปเด้ งัวก็ได้ ไล่เข้าไปกัน ไปหากัน มันก็บ่อยู่ มันก็แตกออกไปคือเก่า ตัวนี้อ้วนคักอ้วนแน่แท้วะ
ใจบ่ดีเด้ว่าติ รู้นี่ตาสิดีอยู่เด้
ได้หยังมากินแน่ล่ะ
เนี่ย
หนาวพี่น้อง อากาศเย็น เอามาผิงแดด แสดงว่าหนาว
เนาะ กินต้นของคนกิน มานอนอยู่พี้ติ มานอนอยู่พี้ติ มานอนอยู่นี่ติ นี่ล่ะ จะไปที่หมู่เรา
เสียงร้องคือเสียงดัง แสดงว่าขายงัวได้เงินหลายพี่น้อง เลยเว้าเสียงดัง <laughs> เพิ่นขายอยู่มื้อหนึ่ง ว่ามันจะได้อยู่ประมาณ 6,000 7,000 คันบ่แม่นพี่น้อง มาถามมึงเมื่อกี้นี่ ได้ 10,000 โอ้ย บ่แม่นธรรมดาแล้ว แสดงว่าราคามันขึ้น เริ่มขึ้นแล้วมั้ง โตก็บ่ใหญ่ปานใดเด้ เห็นว่าบ้านตูมขาย 6,000 ประมาณนั้น 6,000 7,000 อยู่นี่คือว่าได้ 10,000 ดีแล้วล่ะ นี่ล่ะ <coughs> หายเมื่อยไป ได้จับเงินหมื่นอยู่ นี่ก็บ่แม่นท้องบ่นี่ สงสัย มักแว่ฮั้วแว่สวน ครับพี่น้อง มื้อนั้นบ่โตใหญ่ส่ำนี้ส่ำมั้งเนี่ย มันสิส่ำกันนี่แหละ แต่ว่าสิน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่ง ต้อง มันผอมกว่านี้หน่อยหนึ่ง ได้ 10,000 ว่าซั่น แต่ว่าตัวนี้ต้องเลยหมื่นนี่ เพราะว่ามันตันกว่าตัวนั้น ตัวนั้นบ่ค่อยตันปานนี้ ซี่แล้วก็เลี้ยงไว้ก็พอแก้ขัดแก้จนได้อยู่พี่น้อง ยามเฮาบ่มีก็ได้ ยามเฮาจำเป็นที่ใช้เงินมันก็ได้อยู่ โอเคอยู่ โอ้ ซุมมักแว่ ซุมมักแว่ก็แว่กันจังเลย ลงข้างทางเก่าแล้ว ไปแล้วบัด หาเรื่องเจ็บคิงแล้ว เห็นหญ้าเขียวๆ เนาะ ตามธรรมชาติ สัญชาตญาณของมันพี่น้องเอ้ย มันก็หาอยู่หากินเท่าที่สิหาได้ ทางนี้ก็คือกัน ยามต้อนไป ซอยกันสองข้าง โอน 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 <laughs> ว่าแล้วมันจะเจ็บคิงมาจ้ะ ทางนี้ไปบ่ไป อันนี้ก็รุ่นน้อยแว่
ตำรวจหมอลำซะเนาะ หมอลำไปใส่เงินล่ะ รู้ว่าจากว่าจะเขียนในหมอลำเนี่ย เงินที่ดีสิ
แล้วก็แล้วก็ตามแล้วขอค่ะ มันเสียงทางนั้นน่ะ อากาศดีพอดี
ซอยน้อยล่ะพี่น้อง หม่องยากมัน
ยัง เอาไปสันเสียงดู กำลังแล้ว นี่ก็ของเจ้าอีก อะไร ฮะ เอากระพุ้นเลย ยามมื้อแลงพุ้นแล้วเนาะ
ว่ายังต่อซื้อให้มื้อพนักงานบ่
เอาก็ธรรมดา
ไป
ไปน้ำกัน เขาเรียกว่าหมู่เนาะ ของเจ้าว่าใส่แล้วเนี่ย ตาดำ
โอ้ย
ฮะ
ขาอ่อน
ไปเลี้ยงดูนะ เจ้าอ่ะ
ฮอดถนนใหญ่แล้วพี่น้องบัดนี้ ออกจากซอยน้อย ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ถนนใหญ่ ไป บ่ทันกันซะแล้ว ผมเร็ว
พู้นไปถ่ายเอาพ่อเฒ่า เอานี่มันปัญญาอ่อนตัวมันซา
เอ้ย แวะจักเว้ย ไปเลย ไปเลย พู้น พ่อใหญ่เอ็งกับพ่อใหญ่เอ็งพี่น้องเอ้ย ลงไปพู้นอีกแล้ว จราจรกำลังวุ่นวาย งัวกับพ่องัว รถกับพ่อรถบัดนี้ โอ้ย เอาคักๆ เลยพ่อใหญ่ <laughs> เอาคักๆ เลยแหม ไปยากหลาย ไปยากหลาย เป็นจั่งใดบัดนี้
ไป ไอ้รถเวลาเพิ่นออกก่อนน่ะ
เพิ่นบ่ไป
เฮ้ย
ฮอดหม่องเลี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เอ็งตามส่งฮอดพี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังเหนียวแน่น บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ขอบคุณหลายๆ อีหลี เว้าจากใจจริง พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ต้นฮอดเท่าปานนี้ ก็ยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่าอยู่ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต แล้วก็มีเวลาก็สินำตามไปพุ้นนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็เวลาหมดแล้ว สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ